สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด ครับ ผมพาท่านมา ชม บรรยากาศ หลายปีก่อนนะครับ ที่วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครครับ ระลึกนึกถึงบูชา พระเดชคุณหลวงพ่อสายสุธรรมโม หรือพระครูสาครสุธรรมาภรณ์ นะครับ หลวงพ่อผู้มีเมตตา กับลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานทั้งหลายนะครับ ระลึกถึงบรรยากาศนั้น ระลึกถึงหลวงพ่อนะครับ และบรรยากาศที่ญาติโยมมาทำบุญกัน อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็วันนั้น มีความสุขชื่นใจหลวงพ่อเป็นประธาน นำความเป็นสิริมงคลสู่ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านรวมถึง บิ๊กแอ๊ด และครอบครัวด้วย ไปชมบรรยากาศนั้นมีความสุขชื่นใจระลึกถึงหลวงพ่อสาย กัน อย่างมีความสุขครับ
โยมก็งูใหญ่มาเสกให้งูเล็ก เออตอนแรกว่าจะเอางูเป็นๆมาไม่ได้ งู เถาะเถาะนี่เถาะนี่อะไรนะกระต่ายกระต่าย นะขานเสือเสือมาไม่ได้มันเสือเสือ มีอยู่ที่ ไปค้าขายจากประเทศอินเดีย เอาจริงๆคุณโยม นะเราก็ถามว่าโยมนี่บูชามาจากไหนบูชาจากวัดเจริญสุขารามหลวงพ่อสาย ใช่ไหม เออบูชาเพราะว่าเขาค้าขายอยู่ประเทศอินเดีย นะครับ ท่านพุทธทำพิธีพุทธาภิเษกเดี่ยว แล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะท่านทำพิธีพุทธาภิเษกอยู่ตลอด นะครับเพราะว่าของดีของมีคุณภาพก็ต้องทำพิธี
เดินไปด้านหน้าเลยครับเดินไปด้านหน้าเลยจ้ะ ไปไหว้หลวงพ่อหน้า
นะคุณโยมนะอย่างว่าพญาเต่าสาริกานี่ก็ทำพิธี นะนี่นะญาติโยมนะทั้งหลายเลือกช่วยกันนะโยมนะช่วยกันนิดจิตจะแจ่มใสช่วยวัดเจริญสุขารามแล้วสบายใจมีความสุข เหมือนกับชื่อวัดเลยคนโยมวัดเจริญมาแล้วเจริญรุ่งเรืองมีความสุขไม่มี นะโยมช่วยกันนะโยมเอาหนังสือแจกโยมไปโยมหยิบไปเลยหนังสือหนังสืออัศจรรย์หยิบไปไปอ่านไปดู นะอ่านรายละเอียดเอออ่านรายละเอียดนะโยมนะเออเอาหนังสือไปเอาไปคนละเล่มคนละเล่ม แล้วแล้วญาติโยมที่มาจากรายละเอียดนะโยมนะเออเอาหนังสือไปเอาไปคนละเล่มคนละเล่ม แล้วแล้วญาติโยมที่มาจากบุรีรัมย์หล่อเทียนหรือยัง ยังไม่ได้หล่อเทียนมาเลยนะโยมนะ เออ มาหล่อเทียนพรรษากันซะก่อน ก่อนจะไปใกล้จะกลับแวะเข้ามาหล่อเทียนกันมาเออเข้ามาเข้ามา หล่อเทียนพรรษาเพราะว่าอีก ระยะแค่ เดือนกว่าๆนะครับก็จะ ถึงวันเข้าพรรษา ปีเกิดนะปีชวดก็หนู
เจริญสุขาราม
ท่านรู้เหตุ ต่อตอนนี้ จอเรือน เดียวปวดเดียวเจ็บ ประกอบการใด ไม่ลงไม่เลือก ตั้งแต่วันนี้ อวยพรอวย หาย ทะเลาะบาดหมาง โกรธกันชังกัน หาย ต่อตอนนี้ ให้ครอบครัว เจริญรุ่งเรือง ต่อตอนนี้ จอเรือน เดียวปวดเดียวเจ็บ ประกอบการใด ไม่ลงไม่เลือก ตั้งแต่วันนี้
เกิดปีอะไรชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวพ่อละกาจอคนไอ้ไอ้หนูก็ไอ้ไอ้ชวดก็ปีหนู นะขานก็ลิงไอ้เสือ <laughs> ขานขานก็เสือบางทีมันหมุนเวียนไปหมด มามาเข้าไป เออ นะครับบูชาได้นะครับบูชาได้ค้าขายนี่มันกลัวคุณโยม นี่เล่าให้ฟังนะนะคุณโยมนะ เออ ไม่ใช่ว่า พญาเต่านี่เดินทางไปหลายประเทศนะคุณโยมนะเขามามาบูชาคนนี้ก็ไป วันนั้นจะมาไปประเทศอินเดียไปเห็นนะคุณ เดี๋ยว มาลงงูยังไม่เจองูนะเนี่ยงู งูงูงูใหญ่งูลงก็งูใหญ่มาเสกให้งูเล็ก เออตอนแรกเขาจะเอางูเป็นๆมาไม่ได้ งู เถาะเถาะนี่เถาะนี่อะไรนะกระต่ายกระต่าย นะขานเสือเสือมาไม่ได้มันเสือเสือ มีอยู่ที่ ไปค้าขายจากประเทศอินเดีย เอาจริงๆคุณโยม นะเราก็ถามว่าโยมนี่บูชามาจากไหนบูชาจากวัดเจริญสุขารามหลวงพ่อสาย ใช่ไหม เออบูชาเพราะว่าเขาค้าขายอยู่ประเทศอินเดีย นะครับ ท่านพุทธทำพิธีพุทธาภิเษกเดี่ยว แล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะท่านทำพิธีพุทธาภิเษกอยู่ตลอด นะครับเพราะว่าของดีของมีคุณภาพก็ต้องทำพิธี
เดินไปด้านหน้าเลยครับเดินไปด้านหน้าเลยจ้ะ ไปไหว้หลวงพ่อหน้า
นะคุณโยมนะอย่างว่าพญาเต่าสาริกานี่ก็ทำพิธี นะนี่นะญาติโยมท่านทั้งหลายเลือกช่วยกันนะโยมนะช่วยกันนิดจิตจะแจ่มใสช่วยวัดเจริญสุขารามแล้วสบายใจดีความสุข เหมือนกับชื่อวัดเลยคนโยมวัดเจริญมาแล้วเจริญรุ่งเรืองมีความสุขไม่มี นะโยมช่วยกันนะโยมเอาหนังสือแจกโยมไปโยมหยิบไปเลยหนังสือ หนังสืออัศจรรย์หยิบไป